เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ต้องจารึกในประวัติศาสตร์ไทย เมื่อเช้ามืดวันที่ หก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่เรารู้จักกันว่า ตุลามหาวิปโยคหรือวันฆ่านกพิราบ ขณะที่กลุ่มนักศึกษากำลังชุมนุมประท้วง เพื่อยื่นข้อเรียกร้องทางการเมืองทันใดนั้น ก็มีเหล่าทหารตำรวจจำนวนมาก บุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อระดมยิงและเผานักศึกษาทั้งเป็น อย่างโหดเหี้ยมนับร้อยศพ มีเรื่องเล่าว่า นักศึกษาที่ชุมนุมประท้วงอยู่ต่างพากันวิ่งหลบหนีไปตามส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัย และมีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง หลบหนีเข้าไปอยู่ในลิฟต์ของตึกคณะศิลปศาสตร์ โดยหวังว่าจะหลบหนีเอาชีวิตรอดไปที่ชั้นอื่น แต่ก็ไม่สามารถหนีพ้น เพราะทันทีที่ประตูลิฟต์เปิด พวกทหารก็กระหน่ำยิงเข้ามาในลิฟต์อย่างทารุณจนเสียชีวิตทั้งหมด โดยที่ภายในลิฟต์นั้นถูกฉาบไปด้วยสีแดงฉานของคราบเลือดผู้เสียชีวิต ภายหลังที่เหตุการณ์สงบก็ได้มีการบูรณะมหาวิทยาลัย แต่คราบเลือดในลิฟต์ตัวนั้นล้างอย่างไรก็ไม่ออก สุดท้ายจึงต้องทาสีแดงทับลงไปจนภายหลังถูกเรียกว่า ลิฟต์แดง จากนั้นก็เริ่มมีเสียงเล่าลือถึงความสยองขวัญของลิฟต์ตัวนี้ ทั้งนักศึกษา นักการ และอาจารย์ต่างเคยสัมผัสเหตุชวนขนลุกกันมาแล้ว เช่น บางคนเข้าไปในลิฟต์คนเดียวจากนั้นไม่นาน พอมองเงาสะท้อนของประตู ก็เห็นคนอยู่ในลิฟต์ด้วยเต็มไปหมด บางคนกำลังขึ้นลิฟต์ก็มีนักศึกษาหญิงเดินเข้ามา และพอประตูปิดร่างของเธอก็เปลี่ยนเป็นโชกไปด้วยเลือดภายในพริบตา หรือบางครั้ง ลิฟต์ก็แจ้งน้ำหนักเกินแบบไม่ทราบสาเหตุ ทั้งทั้งที่ขึ้นลิฟต์กันมาแค่สองคน เมื่อหลายปีก่อนนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่สองคนหนึ่งเล่าว่า ตอนเย็นๆจะไม่มีใครกล้าขึ้นลิฟต์แดงคนเดียว เพราะขึ้นชื่อว่าหลอนมากและในช่วงตอนเย็นๆ ก็จะไม่มีใครกล้าเดินผ่านลิฟต์แดงเลยด้วยซ้ำ ยิ่งตอนที่ประตูลิฟต์เปิดค้างไว้จะไม่มีใครกล้ามองเข้าไป เพราะเคยมีคนเล่าว่าเคยมองเข้าไปเห็นภาพศพจมกองเลือด นอนทับๆกันอยู่ในลิฟต์เป็นตั้งๆเลย ได้ยินแล้วก็เสียวสันหลังมาก ปัจจุบัน ลิฟต์แดงตัวนั้นถูกถอดออกไปนานแล้ว เพราะมีสภาพผุพัง และได้นำลิฟต์ตัวใหม่มาแทนที่ อย่างไรก็ตามทางมหาวิทยาลัยยังคงเก็บประตูของลิฟต์แดงเอาไว้ โดยนำไปตั้งที่ชั้น ห้า ของคณะศิลปศาสตร์ เหมือนกับเพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความสูญเสียของเหล่านักศึกษาผู้บริสุทธิ์ ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงสืบต่อไป ขอไว้อาลัยแด่ผู้เสียชีวิตทั้งหลายในเหตุการณ์ตุลามหาวิปโยค สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขอบคุณเรื่องเล่าหลอนจาก เรื่องเล่าปากต่อปาก และมหาลัยสยองขวัญ